สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้มาพูดถึงในเรื่องของเบสิกมือขวาเนี่ยควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับมือขวาในการดีดกีต้าร์นะครับมันก็จะมีในส่วนของการเล่นที่เล็กที่สุดเลยก็คือ single note นะครับ single note ก็คือโน้ตเดียวอย่างนี้นะครับ ในโน้ตเดียวเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบที่แทรกอยู่นั่นก็คือในเรื่องของ dynamic ความดังเบานั่นเองนะครับเพราะว่าการเล่นเบานะครับไม่ได้ว่าเคลียร์ๆก็เอาไปเล่นได้นะครับมันจะต้องมีมวลเสียงที่ดีด้วย พูดง่ายๆว่า เขาให้สั่งให้คุณดีดเบานะครับในเพลงคุณก็ต้องสามารถที่จะ control control ได้นะครับ ดังนั้น เราก็ต้องฝึก dynamic ในรูปแบบที่หลากหลายอย่างเช่นเอ้ยคุณลองเน้นโน้ตตัวนี้ให้ดังนะครับตัวอื่นเบา มันก็ต้องทำตามสั่งได้ใช่ไหมลักษณะแบบนี้เราก็ต้องฝึกให้มันครอบคลุมในส่วนของ dynamic ด้วยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือในทุกๆการเล่นของมือขวาเนี่ยรูปแบบต่างๆเนี่ยมันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความผ่อนคลายของร่างกายอยู่แล้วนะครับอ่ะนอกจาก single note แล้วครับมันก็จะค่อยๆขยายพื้นฐานขึ้นมาเป็น การดีดข้ามสายนะครับอย่างเช่นพอเริ่มมาสองสายมันก็จะมีการข้ามสายอยู่สองแบบนั่นคือ outside เนาะดีดวงนอกนะครับเนี่ย เนี่ยลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็วงในนะครับขึ้นลง เนี่ยเขาเรียก inside กับ outside นะ ในส่วนของ inside outside มันก็จะมีการดีดข้ามสายที่มันอยู่ที่ว่าเราจะเล่นบางลูกที่มันแบบกว้างหรือเปล่าในเพลงที่เราจะเล่นหรือว่าเราอยากจะฝึกทักษะผมเนี่ยเล่นไม่ได้ไม่ได้นะฮะในส่วนของการดีดข้ามสายกว้างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ได้ฝึกถึงขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นเราเล่นอ่าหกห้าเนี่ย หกสี่หกสาม หกสองหกหนึ่ง เนี่ยอะไรประมาณเนี้ย inside นะครับหกห้า หกสี่หกสาม หกสองหกหนึ่งเนี่ยแล้วก็ขาขึ้น เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอลูกพวกนี้กับ pedal point นะครับ inside เนี่ยจะยากละนะฮะ เนี่ยดีดบางทีดีดวืดนะ ก็ต้องช้าลงนะครับ แต่เราจะไม่ค่อยเจอเพลงที่มันมีลักษณะการข้ามที่มันเยอะขนาดนี้หรอกนะครับอ่ามันก็อยู่ที่ว่าเออโอเคไม่มีแต่ว่าเราจะฝึกเก็บไว้ไหมฝึกเป็นทักษะเก็บไว้ไหมอ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นพวกลักษณะเหมือน stroke นะฮะ stroke มันก็คือการที่เราจัดการรูปแบบของการดีดให้เป็นชุดนะครับอย่างเช่น stroke สองนะครับ เนี่ย ก็คือดีดสองครั้งนั่นแหละ ดีดสองครั้งต่อหนึ่งชุดนะฮะมันก็เอาไว้เล่นในลักษณะแบบพวกอย่างนี้ก็ได้แล้ว หรือว่าจะเป็นแบบลักษณะสองโน้ต เนี่ย เนี่ยก็ใช้ stroke จะทำให้เราดีดได้เร็วกว่าการที่เรามาขยับทีละตัวนะครับมันจะแตกต่างกันนะฮะการที่เราดีดสองครั้งโดยการที่เราขยับมือสองครั้งกับการที่เราลงน้ำหนักครั้งเดียวให้เกิดกระบวนการกระทำสองครั้งนั่นคือการดีด stroke นะครับก็มี stroke สองแบบ down นะครับ stroke สองแบบ up เราก็ต้องจัดระเบียบร่างกายให้มันขยับได้สองที stroke สามแบบ down เนี่ย เราก็ต้องจัดระเบียบให้มันแบบผ่านสายได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดีด downstroke แบบต่อกันส่วนใหญ่จะดีดสลับกันนะครับเพราะมันมีทั้ง upstroke เนี่ยสามครั้ง เพราะว่าเวลาเราเล่น speed picking อ่ะเราใช้ stroke ในการดีดนะไม่ใช่การขยับแบบปกตินะครับเพราะว่าการขยับแบบปกติมันจะมี limit ในเรื่องของความผ่อนคลายนะครับถ้าเราใช้ stroke มันจะผ่อนคลายได้มากกว่าการที่เราขยับ เนี่ย ประมาณนี้ครับแล้วก็ stroke สี่ ลองนึกถึง snare ครับทรัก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 แตกถึงถ้าเราแบบโอ้ไปดีดไปตีทีละตัวมันไม่ได้นะมันใช้ลักษณะการ stroke การเด้ง การเด้งของสายแล้วก็การสปริงของข้อมือให้มันสัมพันธ์กันนะครับถึงเรียกว่า stroke นะครับจนถึง stroke หก เจ็ด แปดแล้วแต่เราเลยนะครับ อ่ะแล้วทีนี้มันก็จะมาเหมือนกับเป็นการจัดรูปแบบของ stroke ตาม lick ที่เราใช้งานอย่างเช่นพวก มันจะเป็นการจัดชุดหนึ่งชุด เนี่ยคือหนึ่งชุดแล้วก็คลายไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจับจังหวะแล้วก็วิธีการของการดีดหนึ่งชุดได้ เราก็สามารถดีดตรงไหนก็ได้นะฮะ ในลูกเดียวกันนะครับแต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับต่อไปก็เป็นลักษณะของการตีคอร์ดกับ sweep ผมว่ามันจะใช้คล้ายๆกันก็คือเริ่มจากสองสายก่อน เพราะว่าสองสายเนี่ยบางทีเราเล่น funky เนี่ยพวกนี้มันมีการต่อแบบ double stop ในแต่ละสายด้วยนะ เนี่ยเราก็ต้องมีความแม่นยำในการดีดสองสายนะครับ ให้เสียงมันแบบว่า ชัดออกมาสองสายเท่านั้นไม่มีเสียงรบกวนใดๆนะครับทั้งดีดขึ้นและดีดลงนะฮะ ใช้เป็น stroke ก็ได้นะครับหนึ่ง สองนะฮะหนึ่ง สอง สาม พูดง่ายๆว่าถ้าเราเข้าใจพวกภาวะ stroke picking พวกนี้มันก็จะต่อยอดมาเรื่องของการ strumming อะไรได้ด้วยนะครับสองสายสามสาย จนถึงหกสายอะไรพวกนี้ฮะ sweep มันก็จะลดความเร็วของการ stroke ลงก็คืออย่างเงี้ย อ่าแล้วก็พวกไฮบริดนะ พวกใช้นิ้วควบคู่กับการดีดอะไรเงี้ยแต่แล้วแต่ว่าเราจะดีไซน์ว่าเป็นแบบสามนิ้ว นะครับ อ่ามีอะไรอีกอะพวก tapping พวกอะไรพวกนี้มันก็เป็นในส่วนของ basic ของมือขวาทั้งหมดนะครับเราก็ต้องรู้ว่าเวลาที่เราจิ้มอะไรพวกนี้ การเคลื่อนไหวนิ้วแบบไหนที่ทำให้เราแบบผ่อนคลายแล้วก็มัน มันได้ผลในเรื่องของเสียงนะฮะ เราก็ต้องหาดูว่าเฮ้ย เนี่ยสามนิ้วสองนิ้วอะไรพวกนี้จะ tapping ยังไงให้มันนิ้วเราสามารถที่จัดระเบียบ คือถ้าเราจัดระเบียบเป็นนะครับมันจะรู้สึกได้เลยว่าการ control ในส่วนของการเคลื่อนไหวมันจะไม่มันจะไม่เกร็งเลยนะครับอ่าแต่ว่าความแม่นยำมันอาจจะน้อยในช่วงแรกแต่ว่าถ้าเรารักษาความผ่อนคลายแล้วก็พยายามฝึกความแม่นยำบนความรู้สึกนั้นๆเนี่ยมันก็จะพัฒนาได้ถูกจุดมากกว่านะครับนี่คือในส่วนของจริงๆแล้วมันจะมีในเรื่องของ timing อะไรต่างๆมากมายอีกนะฮะที่เราจะต้องฝึกอย่างเช่นจำนวนโน้ตคนละสายอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เราต้องฝึกแต่ว่าเราอาจจะลองหาเพลงที่มันเป็นลักษณะแบบฝึกมือขวาอย่างเช่นพวกแบบ เพลงของ Porgy Bird เนี่ย ผมว่าลูกเนี่ยมันก็ฝึกได้ละ ล่าสุดก็มีพวก select picking อะไรแบบว่าโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับให้เราฝึกนะครับแต่ว่าไม่ว่าเราจะฝึกอะไรก็ตามอย่างที่ผมเน้นย้ำนะครับในเรื่องของการจัดระเบียบของร่างกายเราจะต้องคำนึงถึงด้วยไม่ใช่แค่เสียงและคุณภาพเสียงอย่างเดียวนะครับ timing เสียงแล้วก็ความผ่อนคลายของร่างกายนะครับทุกอย่างล้วนประกอบอยู่ในกระบวนการฝึกกีต้าร์นะครับ ยังไม่ได้พูดถึงว่าการฝึกเอาไปทำเป็นดนตรีนะฮะแค่เรา control เฉพาะเครื่องมือเราเนี่ยมันก็มีเรื่องให้ฝึกเนี่ยเยอะแยะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น สมาธินะครับเราจะฝึกแบบส่งๆไม่ได้นะครับเรื่องพวกนี้ ถ้าเรายังติดขัดตั้งแต่แรกเริ่มเลยนั่นก็คือในเรื่องของเอ่อการควบคุมความผ่อนคลายนั่นคือปัญหาแรกของคุณละนะครับและถ้าอยากแก้ปัญหาผมบอกเลยว่าคอร์สของผมนะครับช่วยได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดเราเข้าใจในเรื่องของกายภาพในการ control แล้วเนี่ยนะครับบางคนนึกภาพไม่ออกว่ามันจะต้องผ่อนคลายยังไงเสียงจะขนาดไหนอะไรยังไงที่มันละเอียดไปกว่าการที่เรามานั่งดูแบบฝึกหัดในอินเทอร์เน็ตแล้วเราแค่กดตามอย่างเงี้ยมันมีคำอธิบายที่ละเอียดที่ทำให้คุณ get มากกว่านั้นในคอร์สของผมแน่นอนครับโอเคใครสนใจสามารถติดต่อนะครับมาลองคุยกันดูก่อนได้ว่าเออสนใจเรียนแบบลักษณะเชิงกายภาพแบบนี้ไหมนะครับผมอัปเดตตลอดนะครับแล้วก็เช็คให้ตลอดทุกคนว่าทุกคนมีกายภาพที่ดีมีความเข้าใจเรื่องการผ่อนคลายหรือยังนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ติดปัญหาเหล่านี้ซึ่งมันเคยเกิดปัญหาขึ้นกับตัวผมเองด้วยครับผมแล้วเจอกันนะครับผมทักมาคุยกันได้สวัสดีครับ